กี่แล้วจ้าเสร็จแล้ว แม่น้องโฮปทำน้ำแบบน้ำใสนะคะ สุกี้ค่ะ ไข่นะคะสุกี้ ทำแบบ เรากินแบบแห้งนะคะ ไม่ค่อยมีน้ำนะคะสุกี้ค่ะ เราเอาน้ำออกนะคะ เราตักเอาแต่ผักค่ะ สุกี้ค่ะ สุกี้ทะเลนะคะ เราไม่ได้ต้มกุ้งหรือว่าหมึกลงไปในหม้อนะคะ เราลวกต่างหากแล้วมาใส่ต่างหากนะคะ กุ้งหรือว่าหมึกเราใส่ต่างหากนะคะ ลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ สุกี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ หม้อนะคะ แป๊บนึงนะคะ สุกี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สุกี้แห้งค่ะ ใส่ น้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มสองรสนะคะ อันนี้เผ็ดนะคะรสเผ็ดแล้วก็ รสงานะคะ ซีฟู้ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบแห้งนะคะ มีเห็ด มี แครอทมี มอคคอลี่แล้วก็มี ขึ้นช่ายค่ะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ลงไปต้มนะคะ ต้มน้ำซุปนะคะ แต่เราตักเอาเฉพาะ ผักแล้วก็เห็ดนะคะ เราไม่เอาน้ำนะคะ เราจะกินแบบแห้งค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูสุกี้แห้งค่ะ อันนี้ที่เราลวกไว้นะคะ ที่เราอันนี้ไม่หมดแล้วก็ แรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาทานอีกค่ะ โอเคค่ะ สุกี้บ้านแม่น้องโฮปค่ะ